สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะครูยุ้ยก็มีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟังเนาะ มีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟังก็คือว่าวันนี้นะคะ พา พาครูวุฒิโซลาร์เซลล์นะคะไป ไปทำฟัน ด้วยการที่ล่อลวงบอกว่าให้ ให้ไปขูดหินปูนเป็นเพื่อนหน่อยอ่าแต่ตั้งใจอยากให้นะอ่าให้ ครูวุฒินะคะได้ได้ขูดหินปูนอ่ะเอ้ยได้มาทำฟันอ่ะนานแล้วเนื่องด้วยมีความเชื่อเรื่อง เกี่ยวกับค้าขายเนาะใครฟันห่างมันจะไม่ดีเก็บเงินไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อนะคะทีนี้ก็เลยจะพาเขาไปทำเพราะว่าฟันเขาอ่ะ มันมันไม่เอ่อ มันไม่เป็น
มันไม่เท่ากัน
มันมันห่างนะคะแล้วก็ ฟันอ่ะก็จะ ซีกเล็กนะคะแล้วก็ล้มด้วยนะคะอยากพาไปรักษาสุขภาพฟันนะคะวันนี้ก็เลย จะ มาพูดคุยนะคะให้ฟังว่าการไปทำน่ะเป็นยังไงและเอ่ออาการหลังทำเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับครูนะคะ เดี๋ยวเราจะถามเนาะ อ่ะอ่ะเห็นไหม โอเค
ไปค่ะออกไปเก็บของไป
อ่ะมีคนอยากเข้าด้วยเนาะเสื้อเขียวๆอ่ะครูวุฒิคะสวัสดีค่ะก่อน <laughs> เอาไม่ไหวจริงๆนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ่อ หนึ่งนะคะเหตุผลที่ทำก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะสอง เป็นไงบ้างคะ ทำฟันเสร็จแล้วเป็นเป็นความรู้สึกยังไง
ไม่อยากทำ กินข้าวไม่อร่อย
นะคะเดี๋ยวเรามาดูฟันครูวุฒิใกล้ๆนะคะ
ยิง
นะคะ อ่าสภาพปัญหามีปัญหาจริงๆนะคะเรื่องฟันก็คือฟันแบบห่างนะคะถึงไปทำส่วนใหญ่คนที่ทำเลยเอ่อคนที่ฟันสวยๆหมอก็จะไม่
ไม่ใช่
ไม่แนะนำให้ทำนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันทำแล้วมันทำเกิดจากมันจะเปลืองนะคะเปลืองเลยนะคะหนึ่งเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากมายแล้วก็ทุกเดือนนะคะ เอ่อ เอ่อมีปัญหาก็จะต้องไปหาหมอแล้วก็จะต้องเสียตังค์นะคะสองก็คือ เจ็บปวดทรมานนะคะกินข้าวไม่ได้นะคะกินข้าวได้ไหมแล้วแต่บางคนเนาะบางคนก็กินได้แต่ว่าครูน่ะบอกเลยว่า วันนี้วันแรกหน้าบูดหน้าบึ้งเลยค่ะกินอะไรไม่ได้ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ก็ เคี้ยวลูกชิ้นก็ไม่ได้นะคะเพราะเขาห้ามใช้ ฟันหน้านะคะห้ามใช้ฟันหน้าให้ใช้ได้เฉพาะ ฟันที่เป็นฟันกรามแต่ก็ห้ามเคี้ยวของแรงๆของแข็งผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะเอ่อให้กินได้แต่เฉพาะของที่ อ่อนๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้เกิด อะไรคะ เหล็กหลุดนะคะเหล็กเหล็กหลุดก็จะก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะเนาะทีนี้แล้วก็
เหล็กหลุด
วิธีการรักษาหมอแนะนำว่าไงคะ
กินยา
พูด
<laughs>
กินยา กินยาเฉพาะมีอาการปวดนะคะ มีอาการปวดแล้วก็ เอ่อ เขาให้แปรงมานะคะ แปรง ให้ดูอุปกรณ์ที่เขาให้มา ให้มานะคะ เขาให้แปรงมานะ ก็ให้ต้องให้แปรงฟันให้สะอาดนะคะ สงสารนะ <laughs> คอนเทนต์นี้คือคือมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อ่า เอ่อก็มีคู่มือนะคะ คู่มือว่า ควรจะทำยังไง ใช้ชีวิตยังไงกับฟันเหล็กนะคะ
แม่แล้วก็นี้ด้วย
แต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าผ่านไปได้นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็ จะทำให้ฟันมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ เรียงตัวสวยงามนะคะ ขอให้ครูวุฒิผ่านได้
ได้ดี
ได้ดีนะคะ ใจไม่ถอดนะคะดูทำหน้าใจถอดแล้วว่าอ่ะสู้ๆหน่อย สู้หน่อยครับ สู้ๆหน่อยครับอ่ะยิงฟันให้ลูกไอให้ลูกเพจดูหน่อย เฮ้ยหล่ออ่ะ อ่ะค่ะวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกเพจทุกคนนะคะ ขอขอบคุณ อ่า ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ แจ้งเตือนทุกคลิปที่เราโพสต์ไปเนาะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจุงกะ สวัสดีจ้า